สวัสดียามเช้าทุกคน มาเลี้ยงแพะนะคะ ทำกับข้าวกับปลาเสร็จก็ มากับคุณปู่นะคะมาตัดหญ้าให้แพะกันทุกคน แพะกำลังท้องนะ เราก็อยากให้เขากินหลากหลายเนาะ กินผักสดด้วย กินฟาง กินต้นไม้นะทุกคน โน่น ในคอกน้องก็มีนะสองแม่ลูก อีกไม่กี่วันก็ ไม่กี่วันกี่เดือนก็จะเป็นยายอีกแล้วพี่นา นี่ทุกคนบรรยากาศ บ้านสวนฟาร์มนะคะ เช้าเช้ามันครึมๆนะคะ เพราะว่ามีฝนลงเม็ดมานิดๆนะคะ เหมือนกึ่งจะหนาวด้วย แล้วก็ฝนก็จะทิ้งด้วยอะไรประมาณนั้นนะทุกคน ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ นี่ ตัวนี้ก็ท้องเต็มที่ละตัวนี้เขาเคยมีลูกไปครั้งหนึ่งแล้วนะ อือหือ เขาเคยมีลูกไปครั้งหนึ่งแล้วเขาเลี้ยงลูกไม่เป็นนะทุกคน เพราะว่าเป็นแพะสาวพี่นาก็ ดูแลไม่ดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่เปิดร้านกาแฟใหม่ๆเนาะ ก็ไม่ได้มาให้ ช่วยให้นมนะคะ ตุยไปเลยทุกคนลูกเขา เดี๋ยวคอกนี้ท้องนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคน นี่ใหญ่มากทุกคนดูสิ เนี่ยความน่ารักของเขานะ สีแดงเหมือนม้าเลยนะตัวนี้อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์นะ พ่อพันธุ์คือเจ้าไมโล ถามว่าทำไมต้องกั้นไว้แบบนี้ ช่วงนี้แพะท้องหลายตัวนะคะ ถ้าปล่อยตัวผู้ออกมารวมกันเนาะ ตัวผู้จะเป็นแพะตัวใหญ่มาก แล้วมีอาการฉุนเฉียว ก็จะ ขวิดหรือว่าทุ่มได้นะ ก็เลยต้องกักไว้อย่างนี้นะ เพื่อความปลอดภัยของแม่แพะนะทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ย โดนทุ่มตลอดเลยทุกคน ถ้าทุ่มบ่อยๆ ก็จะแท้งได้นะนี่ท้องใหญ่ๆ สวยงามมากเลยทุกคน ความสุขค่ะ ความสุขของคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นค่ะทุกคน ตะกี้พี่นาก็มาปลูก ต้นมะม่วงเขียวเสวยเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า กินแล้วก็ทิ้งเม็ดไป เม็ดก็ขึ้นสวยงามมากเลย ก็เสียดายเนาะ มีที่ก็ปักๆไปนะคะทุกคน นี่ก็ท้อง อันนี้เฉาก๊วย เฉาก๊วยนี่ก็มีลูกไปตัวหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ลูกก็โดนไมโลทุ่มฮะ ตุยเหมือนกันนั่นๆๆตัวเองก็เก่งด้วยนะ ตอนนี้ก็เลยต้องแบบว่าป้องกันให้ดีแล้วนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดุร้ายกันขนาดนี้เนาะ บางทีก็อารมณ์ค่ะ เป็นด้วยอารมณ์ของเขาเนาะ ก็พามาดูมาชมนะคะสำหรับ ใครที่รักแพะเนอะโน่นโน่นสองตัวแม่ลูกขาวๆอยู่นะอันนั้นพี่นาไม่ปล่อยออกมานะ เพราะว่าตัวยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ กลัวค่ะ กลัว เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ต้องมานั่งคอยป้อนนมแล้วนะคะ ช่วยแม่เขา ก็จะไม่ค่อยว่างแล้วทุกคน บรรยากาศดี เหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ แต่มีความสุขค่ะ มีความสุขกับสิ่งที่เรารักเนาะ จ้ะ ก็ทำคลิปสั้นๆนะมาทักทายค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนอะไรก็ไม่รู้นะ มีหลายฤดูมากเลยนะบ้านเรา สวัสดีค่ะ